ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ เอฟ Honda สองร้อยห้าสิบ ดูตัวเป็นๆกันนะครับ ของพี่สายแข็งณบ่อวิน ตัวนี้ modify โช้คให้เหมาะสำหรับคนขาสั้นนั่นเองโช้ค upside down โช้ค upside down หรือว่าโช้คกลับหัวด้วย จ้างวิ่งน้ำมันพอครับถังนิดเดียว ดิสเบรก modify ป่ะเนี่ย ใบใหญ่ สนใจมาทดลองขี่ได้นะครับ เวโรหลัง อำเภอนาดี หรือจะมาเรียนการขับขี่ที่ปลอดภัยก็ได้ สูบเดียว สองร้อยห้าสิบซีซี เบอร์โทรศัพท์มึงป่ะ พี่เปียกนะครับพี่เปียกเวโรหลัง ตอนนี้ไม่ใช่สายแข็งแล้ว อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่บางที่กันโซ่ตก รถวิบากต้องมีครับนี้ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัย อ๋อไม่ห้าพัน
ไม่
กูก็ตกใจนะว่ามึงเอามาห้าพัน ท่อนี้เรียกอะไรครับพี่เปียกอธิบายเลยครับ
ฮะ
ท่อเนี่ยครับ
อ๋อมันเป็นท่อพักของรถสูตรครับ
กระปุกกระปุก
ช่วยในการดึง ในการไหลของรถส่งไป ดึงมันก็จะช่วยถอน
นี่เปียก
เราไม่ต้องใช้เบรกเท่าไหร่เลย
ถอนอะไรเมาใช่ไหมถอน
ไม่ใช่ครับ ถอนของเครื่อง
ถอนกับเครื่อง
เวลาที่เราวิ่งเนี่ย การลงเนี่ยมันอยู่ที่ คุณประสานกับรถได้แค่ไหน เกียร์คลัตช์ รอบเครื่อง เพราะโซ่สเตอร์มันทดไว้ให้ไรแล้ว แล้วมีกระเปาะตรงนี้ช่วยดึงลมไว้ มันจะไม่ไหลโล่งไปอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเบรกจะใช้น้อยมาก
อ่านั่นวิธีการขับที่ถูกต้อง
ครับผม
เดี๋ยวจะให้พี่เปียก พาขี่เที่ยวนะครับ แถวเวโรหลัง เสียงไมค์ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
มายังฮะ
ขายทุกคันนะครับ พูดพูดมาเนี่ย ให้เช่าด้วยนะให้เช่าได้ด้วย คันต่อไปคันนี้ตัวสูตรเลยนะครับ
ตัวนี้เป็นตัวสูตร
ย่อเลยนะคันนี้
คาวาซากิครับ
คาวาซากิ เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง
ตัวนี้ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
แอล เป็นรถสูตรโรงงานครับ
แอล
ใช้ในสนามแข่งขัน
ตัวนี้ไม่มีไฟด้วยนะ
ตัวนี้จะไม่มีไฟหน้าไม่มีสวิตช์อะไรทั้งนั้นครับรถสูตรโรงงาน จะมีแค่สวิตช์ปิดเปิดแล้วกดไปปุ๊บกดสตาร์ทก็ขี่ไปเลย แค่สี่เกียร์
ตัวนี้สี่เกียร์ไอ ซี แอล เอฟ เท่าไหร่ห้า
ห้าหกเกียร์ครับห้าเกียร์
ห้าเกียร์ หกเกียร์ โช้คนุ่มมากขี่สนุกตัวนี้ก็มีที่กันโซ่ตกนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน
รถวิบากหลักๆก็คือจะมีตัวกันโซ่ตก แล้วก็มีตัวช่วยกันจุ๊บยางขาดยึดอีกตัวหนึ่ง
ตัวจุกยาง
เพราะยางรถจะปล่อยนิ่มนิดนึงถ้าเข้าลุยป่าลึกๆที่ต้องลุยมากๆต้องให้ยางนิ่มช่วยในแรงกระแทกแล้วก็ให้มันตะกุยมากที่สุด มันจะต้องมีตัวล็อกไว้ไม่งั้นยางจะจุ๊บขาดถ้าปล่อยยางอ่อน
ตัวนี้ก็มีกระปุกเหมือนกัน
ครับคือเป็นตัวนี้เป็นท่อสูตรครับช่วยในการวิ่งให้มัน เร็วขึ้นกว่าปกติ เสียงมันก็จะเพราะ
เพราะลั่นป่า
เพราะลั่นป่าพูดอย่างนั้น มันเป็นจังหวะของการขับขี่ มันไม่ได้ไปกระทบกระเทือนอะไรกับโลกภายนอก
อ๋อด้านล่างมีกระเดื่องด้วยนะตรงนี้
นะครับ ครับรถทุกตัวจะมีกระเดื่องครับโช้คพวกนี้
อธิบายกระเดื่องนิดนึงพี่เปียก
กระเดื่องตัวนี้ช่วยในการซับ เวลาเรากระแทกหลุมกระแทกเนินต่างๆช่วงล่างรถวิบากก็ต้องยกให้พวกรถยุโรปเลย ถ้าคนเคยนั่งรถเบนซ์ รถยุโรปหรือถ้าโตโยต้าก็เป็นโตโยต้าคาว นะครับสำหรับรถที่วิ่งตลาดทั่วไปหรือรถใหญ่ๆอะไรก็เหอะช่วงล่างสู้พวกนี้ไม่ได้เลย
กินขาด
กินขาด นะครับ นะ
โช้คตัวนี้ไม่ใช่โช้คกลับหัวนะครับธรรมดา
โช้ค ครับเพราะตัวนี้เป็น เค แอล เอ็กซ์ จะเป็นโช้คธรรมดาแต่ถ้าพวกโช้คกลับหัวเนี่ยจะเป็น ดี เค เอ็กซ์ นะครับ
ดีอันนี้ ดี เค เอ็กซ์ ดี Tracker
ครับผม D Tracker นะครับ
แทนด้วยสำคัญยังไงไม่รู้ตรงนี้
ก็ป้องกันนิ้วมือแล้วนะครับที่จะไปลากกิ่งไม้อะไรต่างๆ safety ผู้ขับ ผู้ขับจริงๆแล้วก็ควรจะมีหมวกกันน็อกที่เต็มใบ นะครับแล้วก็แว่นที่สามารถจะถอดได้ นะครับไม่ใช่เป็น ชิลปิด นะครับมีถุงมือมีเสื้อแขนยาวมีรองเท้า มีกางเกงขายาวรองเท้าที่มันจะ safety ได้หรือลักษณะชุดแข่งเลยก็จะดี
นี่ครับ
นะครับ
ใหม่อ่ะ
จะพูดง่ายๆว่า ใส่แมสไปเซเว่นยากกว่าครับ
อืม ถ้าเกิดมีเครื่องมือ
แถวนี้เราก็เหมือนขี่ไปจ่ายกับข้าว
มีเครื่องมือครบหมดแล้ว ไม่มีรถทำไง
ครับ
มาที่นี่ได้
มาที่นี่เรามีคุณไปลองขี่ชอบใจคันไหนจ่ายตังค์แล้วก็ขี่กลับบ้านไปเลยครับทะเบียนพร้อมทุกคัน
มาแต่เครื่องมือ อุปกรณ์
เราเล่นรถตลาดเครื่องเดิมๆมา modify ที่ล้อ
ลองขี่ได้ด้วย
ยางแล้วก็โซ่สเตอร์ระบบ safety ต่างๆที่เราเสริมเข้าไป
ได้ลองขี่สถานที่จริงด้วย
ชมกับ
ถูกใจค่อยเอาไป
โอโซนระดับต้นๆของประเทศไทย
เออ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ ดีแท็กเกอร์ ทำไมตัวนี้สูงกว่าตัวนี้ไม่ทราบ อันนี้ upside down ด้วยเหมือนกัน
ครับ upside down ครับ ดีทักเกอร์ รถจริงๆแล้วเป็นทรง motard เขาทำไว้ให้วิ่งทางเรียบ แต่เมื่อเรามาใส่ล้อซึ่งเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าล้อวิบากกึ่งทางเรียบ คุณก็สามารถวิ่งได้สองประสงค์เลย นะครับส่วนตัวนี้ที่เรียกว่ารถสูตร ยางลักษณะอย่างนี้มีแก้มยางออกมาตัวนี้คือยางวิบากจริงๆ คือถ้าคุณมาวิ่งทางดำทางคอนกรีต มันก็จะกินยางขึ้น
หมด
แค่นั้นเองแต่ถามว่าเกาะถนนไหม
ก็
มันก็เกาะเหมือนกับรถทั่วๆไป
กัน
แต่คงไปสู้พวกยางรถแข่งยางสลิกไม่ได้นะครับแค่นั้นเอง
นี้เก็บขยะด้วยนะครับ ถ้าเจอแถวทับลานนะครับ ทิ้งไม่ได้ครับคันนี้รับหมดขยะ
รถสีเหลืองกทมครับ
อันนี้เครื่องอะไรนะคันสีเหลืองเนี่ย
อะไรนะครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับผม คาบูเอ็นโป ตามกระแสวัยรุ่น ตัวนี้เหมาะสำหรับเดินทางไกลและก็เข้าป่า adventure แบบสบายๆคนขายาวนิดนึง
นี้จะมีเลขไมล์มีไฟหน้าครบนะ ไม่เหมือนคันเมื่อกี้ไม่มีอะไรสักอย่าง ดูคันนี้ครับ ดีแท็กเกอร์เหมือนกัน แต่ว่าทำไมไม่เหมือนกัน คันนี้ใส่ยางถนนนะครับ ไปวิ่งซื้อบุหรี่
อ๋อที่นี่ไม่ดูดบุหรี่ครับ ตัวนี้เป็น Detecker หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ เป็นระบบหัวฉีดนะครับ แต่ได้ modify เปลี่ยนแปลงล้อครับ เดิมๆล้อเขาจะเล็กๆ ก็มาเปลี่ยนเป็นล้อที่โตขึ้น ใส่ล้อ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับ ก็ทำไว้เพื่อวิ่งทางเรียบยาวๆ ช่วงล่างดีกว่ารถจ่ายตลาด ดีกว่ารถ chopper แน่นอนครับ ลูดซ้ายสบายสบาย
ลูดซ้ายแข่งกับรถยนต์ <laughs> กรุงเทพรถยนต์ลูดซ้ายสบายกว่าเยอะ
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
นี้ก็มีไฟหน้ามีไมค์ครบนะครับ ขี่กลับบ้านไปได้เลย พวกนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศ ไม่ต้องดูแลมาก
ถูกต้องเลยครับ จุดการเล่นรถวิบาก ขั้นต้น ทำไมรู้เรื่องเลยเล่นรถไม่มีหม้อน้ำดีที่สุด
สวิตช์ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ครับ ก็คนที่รถวิบากส่วนใหญ่ก็จะมาติดสวิตช์ตัวนี้เพิ่มต่อกับแจ็คไฟธรรมดาเลย พอเวลาการสตาร์ทรถไฟรถเนี่ยเราจะเปิดไว้ที่ไฟสูงแล้วก็มาใช้สวิตช์ตัวนี้ เวลาเราสตาร์ท จะตัดระบบไฟหน้าไว้ เมื่อรถติดแล้วไฟหน้าจะติดขึ้นมาเองเลย
อ๋อ นี่เป็นเทคนิค
อ่า ตัวนี้คือการสตาร์ทไม่จะไปดึงไฟหน้า เผื่อเราเข้าป่ารอบไม่สูง
แบตไม่พอ
แบตไม่พอถูกต้องต้องมาตัดไฟหน้าก่อน
ใช่
รถบ้านก็สามารถเอามาติดได้มันก็เจ๋งเหมือนกันครับ
โอเค
หลังจากที่รู้จักกับรถวิบากเบื้องต้นกันแล้วนะครับ
ถอยร่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับมาชมกัน
รัดหมวกดิไอ้เหี้ย
การขับรถวิบากครั้งแรกของผม
ใส่แล้วไม่รัดไอ้เหี้ยคอหลุดต่างหาก
safety safety
เลยนะครับในชีวิตนี้ปกติ
มึงไม่เสียบให้มันรุดเลยไม่สุดอ่ะ
ขับแต่จักรยานบี
เออหลวม
เอ็ม เอ็กซ์ เท่านั้นเองว่าจะสนุกสนานแค่ไหน
สุดยอดครับวันนี้สุดยอด
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ทดลองขับมาเรียนรู้การขับขี่ปลอดภัยได้นะครับกับ
กล้องติดหน้าอกแล้ววันนี้ หนึ่ง
ก็จะรู้สึกว่ากำลังแม่งมันกว่าแล้วก็
พี่เปียกเลยนะครับ เวโลหลัง
เวลามึงถอนมึงดึงอ่ะท่อมันได้
ก็จะออกแนวอินดี้หน่อยนะครับ
อืม
ปากร้าย
อารมณ์
อืม
ใจดีครับอารมณ์ดีแน่นอน
เข้าใจป่ะมันต้องมีเนี่ยที่กูพูดพูดปัดไม่ใช่
เออ
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ
เลยหรอก
อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ
บางทีเป็นการบอกทางว่ากูมาแล้วนะเผื่อบางทีรถบวกกันอะไรเงี้ยในป่าเขาต้องอย่างนี้เขาไม่มาไล่บีบแตรหรอก
กับเวโลหลังทับลานนะครับ สวัสดีครับฝากติดตามช่อง The Fool Journey ด้วยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวกูอยากให้มึงลองดูไงจะได้รู้แต่เดี๋ยวเข้าป่าลึกเดี๋ยวกูจัดการเอง